ขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการ ซี เอ็ด Books นิตยสารคลีโอ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Women Talk เช่นเคยนะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองนะคะ กับดิฉันดรเปี่ยมสุขค่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สนุกสนานนะคะเอ่อเห็นเสื้อดิฉันก็ สีเหลืองสีแดงเนอะแอบมีสีดำด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ยังอยู่กับสคสนะคะ หรือแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะสุขภาวะทางเพศนะคะ ซึ่งนิทรรศการช่องคลอดนะคะ ก็จบไปด้วยดีนะคะ เรามี backdrop อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เป็นป้ายนิทรรศการช่องคลอดเชิงสัญลักษณ์นะคะ ก็ผ่านสำเร็จไปด้วยดีนะคะ แน่นอนว่าต้องมีจัดอีกแน่นอนนะคะ ปีหน้าต้องติดตามนะคะ ว่าเราจะไปจัดที่ไหนนะคะ แล้วอาจจะมีโปรแกรมอะไรดีๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะนะคะ ในอาทิตย์หน้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญวิทยากรจากสคสมานั่งพูดคุยถึงงานศิลปะที่ได้รับรางวัลนะคะแล้วก็จะเชิญนิสิตนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ งานศิลปะยอดเยี่ยมนะคะ ที่เขาวาดเกี่ยวกับเรื่องของช่องคลอด งานศิลปะชิ้นนั้นชื่อว่า The Galaxy of Vagina นะคะ เดี๋ยวจะมีภาพประมวลผลของงานนะคะ ต้องติดตามในอีกสองเทปข้างหน้านะคะ แต่ว่าเบรกหน้าห้ามพลาดนะคะเป็นเรามีวิทยากรนะคะคุณจารุทัศน์สิทธิสมบูรณ์นะคะ จากเว็บไซต์ Talk About Sex ของสสสนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเว็บไซต์ที่ตอบปัญหาวัยรุ่นนะคะ มันมีกรณีศึกษาอะไรที่น่าสนใจมากต้องติดตามนะคะ ว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะคะท่านผู้ชม เรามีป้ายนะคะจากสคสนะคะ ผู้หญิงสุขภาพดีนะคะผู้หญิงเราถูกกำหนดวิถีชีวิตทางเพศมาตั้งแต่เกิดนะคะ ถูกอารมณ์สั่งสอนให้รู้สึกว่าร่างกายตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอายสิ่งที่เสื่อมเสียนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงจะเปลี่ยนความคิดยังไงนะคะ ก็ต้องติดตามนะคะ เราจะมีวิทยากรในทุกอาทิตย์นะคะ อีก สี่ อาทิตย์ ห้า อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยนะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ใครที่คิดว่าตัวเองอยากรู้เรื่องของมดลูกเต้านมประจำเดือนมากขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่เป็นห่วงผู้หญิงที่บ้านนะคะ ก็ต้องติดตามนะคะเราจะมีวิทยากรมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำหนังสือดีๆจากเซียดบุ๊กก่อนเลยในช่วงแรกนะคะ ช่วงข่าวเฟมินิสต์นะคะ ก็มีสมองใสอย่างไอน์สไตน์นะคะ Improve Your Brain Power ค่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าแห่งหนังสือ How to ก็จะมีเรื่องของสุขภาพแน่นอนนะคะ มีอยู่ยืนยาว หนึ่งร้อย ปี อย่างชีวีมีสุขนะคะ จะเปลี่ยนชีวิตอย่างไรนะคะ ให้อยู่ยืนยาวได้ถึง หนึ่งร้อย ปี และอยู่อย่างทุกปีอย่างมีความสุขด้วยไม่ใช่อยู่แล้วแบบไอโครกโครกทุกปีนะคะ มีรสสวยรวยเสน่ห์นะคะ เล่มนี้เนี่ย มีงามรสงานรุ่งด้วยนะคะ คือเล่มนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเล่มที่ต่อจากเล่มนี้ค่ะท่านผู้ชม Be the woman you want to be เป็นผู้หญิงดั่งใจที่อยากเป็นนะคะ เพราะอันนี้ก็เป็น Be the woman you want to be เหมือนกันถ้าเราเห็นนะคะ เป็นเล่มต่อกันเลย ตอนนี้เป็น best seller ของ ซี เอ็น นะคะ แล้วก็มีเรื่องของชีวิตดีรอบด้านนะคะ สไตล์ how to นะคะทำยังไงให้เราคิดบวกมากขึ้นนะคะ ต่อให้เกิดอะไรมีเหลืองมีแดงมีปอกลอกปองดองอะไรนะคะ เราเราจะทำยังไงให้อยู่อย่างคิดบวกนะคะ ก็มีเล่มนี้นะคะ แล้วก็กล้าคิดนะคะชีวิตเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ยังมีเงินรวยสุขนะคะ ห้า บทเรียนสอนหญิงนะคะ ที่เคยบอกท่านผู้ชมไปนะคะว่าเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่อเมริกาเนี่ย ประธานองค์กรหรือว่าผู้อำนวยการขององค์กรที่มีผู้หญิงทำงานอยู่เนี่ยมักจะซื้อแจกนะคะพนักงานที่เป็นผู้หญิงแล้วเขาก็บอกว่าเออตรงนี้เนี่ยบทเรียนสอนหญิงเนี่ยสอนได้จริงๆนะคะทำให้ชีวิตของผู้หญิงเนี่ยเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น แล้วก็ยังมีคิดให้ใหญ่คิดให้สำเร็จด้วยนะคะจอห์นซีแม็กเวลล์นะคะเป็นคนที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของ สิบเอ็ด วิธีคิดทำให้เรามีความสุขมากขึ้น รัก รักรักร่างกายตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ในชีวิตประจำได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะ ยังมีเล่มนี้ด้วยนะคะ ก็ยังเป็น best seller อยู่นะคะ พ่อรวยสอนลูกนะคะ รวยทรัพย์รวยสุขนะคะ Rich Brother Rich Sister นะคะ เขาทำยังไงที่จะพบกันครึ่งทางได้ compromise กันได้นะคะ ระหว่าง วิถีทางธรรมกับวิถีทางทรัพย์ทางเงินทองนะคะ น่าสนใจจริงๆนะคะว่า เอ๊ะถ้าเราเจอวิกฤตการณ์อะไรที่มันโอ๊ยปวดหัวเหลือเกินนะคะ ภาวะทางการเมืองนะคะ จริงๆแล้วเราควรจะหาจุดยืนที่ balance ที่เป็นความสมดุลจริงนะคะ เล่มนี้จะสอนเราได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีใจเปี่ยมสุขด้วยนะคะ อันนี้ก็ ดิฉันเขียนเอง เนื่องจากว่าภาวะตอนนี้งานหนักนะคะ ใจไม่ค่อยเปี่ยมสุขเท่าไหร่ เล่มสองชีวิตเปี่ยมสุขก็เลยยังไม่ออกนะคะ มีเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินด้วยนะคะ ก็ติดตามนะคะ ซีเอ็ด Book จะนำเอาหนังสือดีๆมาแจกให้ท่านผู้ชมนะคะ โทรกันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะ หรือว่าจะเขียนมาคุยกันก็ได้นะคะ ตามหน้าจอเลยนะคะ facebook dot com นะคะ slash paytalkmango นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปโหลดนะคะ งานศิลปะเป็นรูปงานศิลปะนะคะ ที่ส่งเข้ามาในงานทั้ง สิบห้า ชิ้น แล้วก็งานที่ชนะเลิศด้วยนะคะ ยังมีคลิปข่าวย้อนหลังของทาง Mango แล้วก็ที่ Modern Nine ด้วยนะคะ ที่เขาไปถ่ายรายการ แล้วก็มีคลิปของรายการนะคะ ที่มีเรื่องย้อนหลังนะคะ เช่นถุงอนาถุงยางอนามัยสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่คุณพี่ทฤษฎีสว่างยิ่งจาก โครงการโครงการโอกาสทางสังคมนะคะ Health and Opportunity Project นะคะแล้วก็ยังมีของพี่จิตติมานะคะพานุเตชานะคะรองผู้จัดการแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะทางเพศนะคะที่เราไปถ่ายทำกันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะตรงถนนอโศกนะคะคุณพี่จิตติมาก็จะพูดคุยกับเรื่องของมุมมองของผู้หญิงผู้ชายในสังคมบ้านเรานะคะว่าเราเปลี่ยนแปลงกันไปมากน้อยแค่ไหนเวลาพูดถึงร่างกายของเราเวลาพูดถึงร่างกายที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์นะคะวันนี้มีข่าวเฟมินิสต์มาฝากนะคะ ก็เป็นข่าวของมหาเศรษฐีผู้หญิงคนใหม่ของโลกนะคะดังมากๆเลยนะคะชื่อว่าคุณจีน่าไรฮาร์ดนะคะซึ่งเขาบอกว่าทรัพย์สินของคุณจีน่าไรฮาร์ดเนี่ยนะคะมีสูงถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ล้าน ล้านบาทคือเป็น billion billion นะนะคะเป็นพันเป็นแสนล้านเลยนะคะเขาบอกว่าล่าสุดนิตยสาร Business Review Weekly นะคะก็ประกาศผลการจัดอันดับบุคคลที่รวยที่สุดนะคะอันนี้จะเป็นข่าวที่หลังจากที่เรา เเดี๋ยวเล่นอีกคลิปหนึ่งก่อนนะคะน้องคลิปนี้เนี่ยจะเป็นข่าวที่ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ คุณมหาเศรษฐีจีน่าไรฮาร์ดเนี่ยนะคะ รวยมากรวยจนกระทั่งที่ว่าสามารถที่จะ import คือนำเข้าแรงงานเนี่ยนะคะ
Tripled her wealth in the past year,
Mega Rich เนี่ยนะ คะไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่คุณผู้หญิงที่อ่านข่าวนะ
earning the equivalent of a million dollars every half an hour
คะเป็นอยู่ใน รูปนะคะนี่คือมหา เศรษฐี
or five hundred dollars a second.
ผู้หญิง ที่รวยที่สุดในโลกนะคะชื่อว่า คุณจีน่าไรฮาร์ดนะคะ
Thanks for joining us on a very historic occasion.
เดี๋ยวดิฉันจะเล่าข่าวนั้นก่อน
Gina Rinehart now has at least twenty-nine billion reasons to raise her glass.
ต่อนะ คะแต่ว่าเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณจี น่าไรฮาร์ดนี่มายังไงนะคะ เขาบอกว่า เธอเนี่ยตอนนี้มีอายุ
The mining magnate conquered Australia's wealthiest last year.
ห้าสิบแปด ปีเป็นเจ้าของ บริษัท Hancock Prospecting เป็นธุรกิจเกี่ยวกับ
This year, it's the world.
เมืองเหมืองถ่านหินและ
We've never seen a rise of this magnitude before.
เหล็กนะคะแล้ว ก็เป็นบุคคลที่รวยที่สุดใน
The fifty-eight-year-old debuted on the rich list with a meagre seventy-five million.
ออสเตรเลียด้วย นะคะ แล้วก็รวยที่สุดใน โลกที่เป็นผู้หญิงแทนที่นางค
That swelled to ten billion in twenty eleven.
ริสตี้วอลตันนะ คะซึ่งเป็นภรรยา ม่าย
Recent family financial squabbles appear to have been without consequence.
ผู้สืบทอดกิจการ ห้าง ปลีก ห้างค้า ปลีกที่ใหญ่
In the past twelve months, her net worth
ที่สุดในอเมริกาซึ่งก็คือ Walmart นั่นเองนะคะเขาบอ
nearly tripled.
กว่าทรัพย์สิน
Billions of tonnes in the ground,
ของคุณจีน่าไรฮาร์ดเนี่ย
um, and she holds it lock, stock and barrel.
ตอนแรกเนี่ย มาจากมรดก นะคะ
She's had a royalty stream for, for a long time, but she's also, on top of that, made some really smart decisions.
มา ในขณะนั้นมีแค่ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ เองนะคะแต่ว่า ก็น่า จะประมาณ
Fortune is three billion dollars greater than Christy Walton's, whose wealth springs from U S retail giant Walmart.
สองพัน ล้านบาทนะคะที่คุณ พ่อเขาทิ้งไว้แต่ปรากฏ ว่า เธอสามารถที่จะไม่ผลาญทรัพย์สินแล้วก็
Even the Queen is in Miz Rinehart's wake,
ยัง สร้าง ให้มีมากขึ้น
with her iron grip on our mineral riches.
ด้วยนะคะตอนนี้เธอสร้างให้มากขึ้นได้ถึง สามร้อยแปดสิบหก
Forecasters say one hundred billion dollars
เท่านะคะ โดย ธุรกิจธุรกิจของเธอเนี่ยนะ
isn't out of the question.
คะเกี่ยวข้องกับพวก
For the everyday Australian, there's something surreal about the very idea of twenty-nine billion dollars
เรื่องของเหมืองแร่แล้วก็ถ่านหินนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าในขณะที่ ปัจจุบันเนี่ยนะคะเ จ้าพ่อธุรกิจโทรคมนาคมของ
on the average wage, approximately seventy thousand a year.
เม็กซิโกเนี่ย เป็นที่เป็นผู้ชาย
You'd of course have to be immortal to even comprehend catching up.
เนี่ยนะคะที่รวยที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของโทรคมนา คมนะคะอยู่ที่เม็กซิโกนะคะเป็น
Without spending a single cent, it'd take you a lazy
บุคคลที่รวย ที่สุดนะคะ ข่าวต่อไปเลยคลิปที่เล่นตอนเมื่อกี้นะคะเล่นได้อีกทีหนึ่งนะคะ
To save the same amount.
เขาบอกว่าล่าสุด
The world.
ปรากฏว่ามันมีข่าวว่าคุณจีน่าเนี่ยเนื่องจากรวยมากแล้วเหมืองแร่เนี่ยต้องมีการขยายกิจการก็ต้องจ้างแรงงานต่างชาติเข้ามา ก็เลยมีการถกกันเพราะฝ่ายค้านของออสเตรเลียเนี่ยของรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องไปจ้างแรงงานต่างชาติแล้วแรงงานในประเทศไม่ตกงานกันหมดหรอนะคะก็เลยมีการพูดคุยกันว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เขาไปพูดคุยกับท่านนายกคนสวยของออสเตรเลียนะคะซึ่งนายกไทยเราก็นายกปูก็ต้องก็เพิ่งไปเจอมานะคะก็คือคุณจูเลียกิลาดในภาพเนี่ยนะคะทางฝ่ายค้านหัวหน้าฝ่ายค้านก็บอกว่า มันต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาไปพูดคุยกันแน่นอนและอย่างนี้มันจะแก้ปัญหาคนตกงานในประเทศได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าคุณจีน่าไรฮาร์ทเนี่ยได้เข้าไปคุยกับคุณจูเลียกิลาดซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียเกี่ยวกับเรื่องของการ import แรงงานเกือบ สองหมื่นคนเลยนะคะ สองหมื่น ถือว่าเยอะมากเลยนะคะแล้วการเป็นแรงงานต่างชาติในออสเตรเลียเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษอะไรเท่าๆกับคนที่เป็นแรงงานในประเทศเขาก็บอกว่าโอ้ย งานตั้งเยอะสองแสนถึงขอขออภัยนะคะพนักงานตั้ง สองแสน คนในการขยายกิจการเหมืองแร่ทำไมไม่คิดถึงแรงงานในประเทศก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวมาฝากกันนะคะว่าเออเป็นผู้หญิงเก่งนะคะคุณจีน่าไรฮานนะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างงานสร้างเงินให้กับประเทศได้ด้วยนะคะก็น่าสนใจนะคะที่จะติดตามนะคะว่าคุณจีน่าไรฮานเนี่ยจะสร้างเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ ผลประโยชน์ให้กับประเทศออสเตรเลียได้อย่างมหาศาลยังไงบ้างนะคะแต่เขาบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่คุณจีน่าไรฮาร์เนี่ยมีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานเรื่องของเศรษฐกิจของออสเตรเลียมากทั้งๆที่ออสเตรเลียเนี่ยจริงๆเราก็เป็นประเทศที่ถือว่าค่อนข้างใหม่เหมือนกับประเทศนิวซีแลนด์ที่ที่แป้งเคยไปเรียนต่อมาเนี่ยนะคะยังมีทรัพยากรอะไรที่อุดมสมบูรณ์มากโดยเฉพาะเรื่องของถ่านหินแล้วก็เหล็กที่ออสเตรเลียเนี่ยขุดเจอนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของแก๊สธรรมชาติอะไรอย่างอื่นอีกที่คือประเทศเขาเป็นเกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีทะเลล้อมรอบอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าน่าสนใจมากถ้าเกิดว่าคุณจีน่าไรฮานเนี่ยจะไปจับธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งซึ่ง ก็อาจจะสั่นสะเทือนโลกได้นะคะถ้าเกิดเธอทำสำเร็จนะคะซึ่งก็คือเป็นธุรกิจเรื่องของแก๊สธรรมชาติเรื่องของน้ำมันนะคะที่ น่าสนใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศค่อนข้างเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็เป็นประเทศใหม่เหมือนกันนะคะน่าสนใจนะคะว่าคุณจีน่าจะขยับขยายธุรกิจหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะในการที่เธอจะ import นำเข้าแรงงานจากต่างชาติเข้ามานะคะในประเทศของตัวเองแต่ว่ามันอาจจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า conflict ในบ้านเขาก็ได้ว่าเออมันมันมีคนต่างชาติอยู่เยอะมากแล้วคนในประเทศตกงานเนี่ยมันจะเกิดไอ้เรื่องของ discrimination เรื่องของการเหยียดผิวอะไรตามมาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านรัฐบาลเขากำลังคิดหนักกันอยู่นะคะก็ต้องติดตามนะคะน่าสนใจนะคะผู้หญิงคนหนึ่งที่กลายเป็นมหาเศรษฐีผู้หญิง อันดับหนึ่งของโลก สามารถสร้างผลกระทบได้อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างเงินทองให้กับออสเตรเลียได้อย่างมากมายมหาศาลนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวของเธอจะนำเอามาฝากนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับคุณจารุทัศน์วิทยากรจากสคสนะคะ ช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะ ต้องติดตามนะคะเว็บไซต์ Talk About Sex คืออะไรค่ะ